ครูกุ๊กพาเที่ยว
ก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด ไปชมคลิปกันได้เลยครับ
A few moments later.
วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวสกายวอล์กแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรี นี่เราก็ได้บัตรมานะครับมาเราก็ walk in จองออนไลน์นะครับอันนี้เราก็เดินเข้ามาเตรียมที่จะใส่รองเท้า เพื่อกันนะครับกันกระจก เดี๋ยวเรามานั่งใส่นะครับ ใส่สวมทับไปเลยนะครับ แบบนี้ ทับรองเท้าเราได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นลิฟต์มานะครับก็จะมาถึงชั้นสี่ เราก็จะเดินออกไปที่สกายวอล์กนะครับโอ้โหข้างบนนี้บรรยากาศเย็นสบายดีมากครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็เดินทางมา หลายจังหวัดด้วยกันนะครับ ก็ทราบข่าวจากทาง Facebook นะครับทางเพจแล้วก็มี นักท่องเที่ยวต่างๆที่แวะเวียนเข้ามาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อ่าอันนี้คือ แพ ที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อันนี้จะเป็น แม่น้ำแควน้อยและแม่น้ำแควใหญ่นะครับไหลมาบรรจบกันกลายเป็นแม่น้ำแม่กลอง อันนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ก็ไม่นาน นี่เป็นช่วงของการทดลองใช้นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวกันอย่างมากมาย ผมก็เดินครับเสียวขาเหมือนกัน ระยะทางก็จะมีสองฝั่งนะครับ อันนี้คือจุดที่เป็นส่วนกลางของสกายวอล์ก เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่บรรยากาศ ด้านบนนะครับลมแรงใครที่นำหมวกมาก็ระวังปลิวหล่นได้นะครับ นี่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเรียกว่าสกายวอล์ก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ อยู่ที่บริเวณริมน้ำเมืองกาญจนบุรี อันนี้ก็จะมาจุด ด้านขวานะครับของสกายวอล์ก นี้เราสามารถถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึก ด้านนู้นจะเป็นวัดเหนือนะครับ นี่ก็คือบริเวณ โรงยิมและก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมากนะครับ ใครแวะเวียนมาก็อย่าลืมทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันด้วยนะครับ นี่เราก็จะเดินไปฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็จะ คล้ายๆกับทางด้านนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็น วิวนะครับเป็นเห็น วัดเขาแหลมนะครับ เวลาเดินทุกคนก็ค่อยๆเดินนะครับ แต่ว่าความปลอดภัยนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี้ดูแลโดย ทีม วิศวกรช่างผู้ชำนาญงานนะครับเป็นกระจกอย่างดีอันนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำสองสีนะครับ แม่น้ำแควน้อยแม่น้ำแควใหญ่ มาประจบกันเป็นแม่น้ำแม่กลอง วันนี้ก็มาถึง โซนทางด้านซ้ายนะครับ วันนี้กูก็มาคนเดียวนะครับก็เป็น วันหยุดนะครับวันเสาร์ ซึ่งก็ได้จองออนไลน์ไว้ ก็ได้มาลงทะเบียนแล้วก็ ขึ้นมาสัมผัสความเสียวนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้มาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ขอเชิญมาที่ สกายวอล์กนะครับอาจจะเปิดให้ทำการ จริงๆก็เดือนกันยานะครับ นี่ครับการล่องแพ แพเทค แพต่างๆนะครับอันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศ บริเวณ รอบๆสกายวอล์กนะครับ นี่ก็มาเป็นครั้งแรกนะครับมาเปิด ทำการเมื่อไหร่ก็ คงจะเสียค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้เป็นการเที่ยวฟรีอยู่นะครับ นี่คือแม่น้ำสองสีครับทุกคนอ่านี่เราก็จะ กลับกันแล้วนะครับอ่าเราก็เดิน กลับมายังที่ที่จุดที่เราออกมาเมื่อกี้นะครับ อ่าก็ช่วงนี้ก็เป็นวันที่ตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับใครที่ walk มานะครับสามารถมาลงทะเบียนแล้วก็ มาเยี่ยมชมที่ Skywalk ได้นะครับมาวันนี้คนก็เตรียมรอขึ้นกันนะครับก็จะมีเสื้อ จัดจำหน่ายด้วยนะครับเป็นของ Skywalk นี่ก็เป็นอาคารนะครับ และนี่ก็คือ การเที่ยว Skywalk แลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรี ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และกดติดตามช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ และยังมีวิดีโอให้ติดตามรับชม เลือกคลิกกันได้เลยนะครับขอบคุณมากครับทุกคน